เรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าขานนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของการเตรียมรับมือกับสภาวะโลกเดือดนะครับซึ่งจะร้อนกว่าโลกร้อน เป็นอย่างไรเนี่ยพูดคุยกับคุณภูวดีตู้จินดาผู้อำนวยการกองพัฒนาศักยภาพนักวิทยาศาสตร์ห้องปฏิบัติการในฐานะโฆษกกรมวิทยาศาสตร์บริการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับในช่วงเล่าขานครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกล่องใส่ของอเนกประสงค์สามารถพับได้นะครับจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยเพียงหนึ่งชุดเท่านั้น ท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะ ร่วมสนุกกับทางรายการนะครับด้วยการตอบคำถามและส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับจะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าจะเป็น YouTube ก็ได้เพียงแค่พิมพ์ชื่อ รายการเพจเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็สามารถตอบคำถามลงไปใน inbox ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการผ่านทาง Facebook แล้วก็มีการกดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับทางรายการก็ได้เตรียม ของขวัญพิเศษเอาไว้มอบให้สำหรับผู้โชคดีด้วยนะครับเดือนละหนึ่งท่านนอกจากนี้ครับยังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังได้หนึ่งช่องทางเพียงแค่ เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าโครงการรถไฟฟ้า การก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับช่วงจากเตาปูนถึงราชบูรณะหรือว่าวงแหวนกาญจนาภิเษกเนี่ย จะมีอาคารจอดรถหรือที่เรียกกันว่าอาคารจอดและจรทั้งหมดเนี่ยสี่หลังด้วยกันนะครับโดยตั้งอยู่ที่สถานีบางประกอก จำนวนสองหลังแล้วก็สถานีราชบูรณะอีกสองหลังนะครับ ทวนอีกครั้งนะครับโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงจากเตาปูนถึงราชบูรณะหรือว่าวงแหวนกาญจนาภิเษกเนี่ยจะมี อาคารจอดและจรทั้งหมดสี่หลังด้วยกันนะครับโดยจะตั้งอยู่ที่สถานีบางประกอกสองหลัง แล้วก็สถานีราชบูรณะอีกสองหลังนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่าอาคารจอดและจรซึ่งเป็นหนึ่งใน การก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนถึงราชบูรณะหรือว่าวงแหวนกาญจนาภิเษกเนี่ยนะครับจะมีอาคารจอดและจรทั้งหมดสี่หลังด้วยกันคำถามคือทั้งสี่หลังเนี่ยตั้งอยู่ที่สถานีอะไรบ้างนะครับอย่างละสองนะครับอย่างละสองส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการแล้วก็พิมพ์คำตอบลงใน Inbox ได้เลยนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยกระทรวงคมนาคมนะครับได้ทำการปรับปรุงผิวการจราจร ซึ่งเป็นคอนกรีตบนโครงสร้างทางยกระดับบริเวณด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษ ของทางพิเศษกาญจนาภิเษกหรือว่าบางพลีสุขสวัสดิ์นะครับจึงมีความจำเป็นจะต้องปิดการจราจรและเบี่ยงช่องทางการจราจรบริเวณด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษปากน้ำสองทางออกนะครับในช่องทาง ที่หนึ่งถึงสามเพื่อดำเนินการดังกล่าวนะครับโดยจะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับ การ ปิดช่องทางการจราจรและเบี่ยงช่องทางการจราจรนะครับในช่องทางที่สามจะเริ่มในวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดมีนาคมนี้ตั้งแต่เวลา ศูนย์นาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกานะครับแล้วก็มีการปิด ช่องทางการจราจรและเบี่ยงช่องทางจราจรในช่องทางที่สองระหว่างวันที่แปดถึงสิบสี่มีนาคมนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะมีการปิดช่องทางที่หนึ่งรถบรรทุกขนาดใหญ่ให้ เบี่ยงขวาไปลงด่านปากน้ำสามหรือว่าสำโรงนะครับในระหว่างวันที่สิบห้าถึงยี่สิบหกมีนาคม ในการนี้ได้มีการติดตั้งป้ายเตือนก่อนจะถึงพื้นที่ดำเนินการแล้วก็ติดตั้งไฟสัญญาณต่างๆตลอดจนป้ายประชาสัมพันธ์การเบี่ยงช่องทางการจราจรพร้อมกับไฟวับวาบเพื่อให้สัญญาณกับผู้ใช้ทางพิเศษได้รับทราบล่วงหน้านะครับอย่างไรก็ตามในการทางพิเศษต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ธนาคารออมสินครับขอมอบความพิเศษสำหรับผู้ที่สนใจนะครับอยากจะเปลี่ยนวงบ้านเป็นวงเงินสินเชื่อนะครับกับสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงินซึ่งสามารถนำเอาบ้านหรือว่าห้องชุดหรือว่าที่ดิน เปล่าหรือว่าที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างก็ได้นะครับมาเปลี่ยนเป็นวงเงินพร้อมใช้โดยธนาคารจะให้วงเงินสูงสุดเนี่ยสิบล้านบาทด้วยกันแล้วก็ช่วงโปรโมชั่นนะครับสามเดือนแรก อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละ สี่จุดแปดสี่ศูนย์ ต่อปีโดยการชำระคืนนั้น เงินต้น หนึ่งแสน บาทชำระเพียงเดือนละเจ็ดร้อยบาทนะครับแล้วก็มีระยะเวลาในการชำระคืนของสินเชื่อนี้นานถึงสามสิบปีด้วยการสนใจก็สามารถยื่นขอสินเชื่อได้แล้วนะครับหมดเขตวันที่สิบห้าพฤษภาคมนี้โดยยื่นผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสินก็ได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือว่าจะยื่นโดยตรงที่ธนาคารออมสินทุกสาขาก็ได้ถ้าเกิดต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับติดต่อโดยตรงที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือจะเป็น จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าก็ได้เช่นกันนะครับเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดรู้ก่อนกู้กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับ เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเล่าขานครับเรื่องราวของการเตรียมรับมือกับสภาวะโลกเดือดนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณภูวดีตู้จินดาผู้อำนวยการกองพัฒนาศักยภาพนักวิทยาศาสตร์ห้องปฏิบัติการในฐานะโฆษกกรมวิทยาศาสตร์บริการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณภูวดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับโลกเดือดขออนุญาตทำความเข้าใจนิดนึงนะฮะมันคืออะไรฮะ
ค่ะ เมื่อก่อนเราจะชินกับคำว่าโลกร้อนนะคะเพราะว่า
ใช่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 
อุณหภูมิโลกของเราสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะแต่ในช่วงปีที่ผ่านมาในเดือนกรกฎาคมกรกฎาคมปีที่แล้วนะคะ
ครับ
คือสองอ่าอ่าคริสต์คริสตศักราชสองพันยี่สิบสามเนี่ยอุณหภูมิของโลก ร้อนขึ้นถึง หนึ่งจุดห้า ถึง สอง องศาเซลเซียส
ครับ
ซึ่งเป็นเป็นการขึ้นอุณหภูมิที่สูงมากค่ะ ทางยู
อืม
เอ็น ก็เลยเปลี่ยนนะคะ จากคำว่าโลกร้อนเป็นโลกเดือดนะคะ ก็เป็น
ฮะ
global boiling นะคะ
boring อ๋อแปลมาจากภาษาอังกฤษอืม
ก็แปลว่า ใช่เลยค่ะ มาจากคำว่า boiling แปลว่าเดือดเลยอะค่ะ แปลว่าโลกเราเนี่ยอุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
เกินจาก limit ที่เขาวางเอาไว้อะค่ะ
ฮะเอ่อเราควรจะตกใจไหม
เราควรจะตกใจไหมจริงๆนี่เรื่องนี้ต้องเป็น เอส ดี จี Goal นะคะ คือโลกประชาคมโลกเนี่ยก็ตกใจกับเรื่องการที่อุณหภูมิสูงมาระยะหนึ่งแล้ว
ครับ
ก็มีความพยายามเยอะมากค่ะที่จะลดการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมินะคะ โดยส่วนหนึ่งก็จะมาจากการพยายามที่จะลดแก๊สเรือนกระจกพยายามที่จะ
อืม
go green นะคะ แล้วก็มี sustainable living ก็คือการใช้ชีวิตอย่างมีสมดุลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ก็เนื่องจากมีการพัฒนาทางด้านอุตสาหกรรมเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การที่จะหยุดยั้งการปล่อยแก๊สพิษต่างๆอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้ยากค่ะ แล้วก็มันก็เกิดจากหลายๆปัจจัยด้วยนะคะ จากที่มนุษย์ทำจากการที่โลกหมุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้โลกร้อนขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อืมครับถ้าอย่างนั้นเอ่อเราคงหลีกเลี่ยงไม่พ้นเอาเป็นว่าเราควรจะต้องเตรียมรับมือยังไงบ้างอะฮะคุณภูวดีฮะ
ตอนนี้ถ้าเกิดจะดูแล้วแนวโน้มนะคะ ปีนี้ประเทศไทยก็ร้อนเร็วนะคะ เดือนนี้ก็เริ่มร้อนกันแล้ว
ครับ
ก็จากที่ถ้าเกิดว่าง่ายๆเลยก็คือถ้าเป็นไปได้ค่ะ ก็หลีกเลี่ยงนะคะ การไปอยู่ท่ามกลางแสงแดดในระยะเวลาที่ร้อนจัดนะคะ
อืม
ก็ช่วงเวลาสายๆจนถึงบ่ายๆเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่ร้อนจัดมากๆนะคะ ถ้าหลีกเลี่ยงการอยู่กลางแจ้งได้ก็เป็นเรื่องดีค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดหลีกเลี่ยงได้จริงๆก็ดื่มน้ำสะอาดบ่อยๆอะค่ะ พยายามจิบน้ำเยอะๆปกติแล้วว่าคนเราก็ควรจะดื่มน้ำสะอาดวันละอย่างน้อยที่สุดก็ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ลิตรนะคะ แต่ระยะอากาศที่ร้อนขนาดนี้ก็พยายามดื่มเยอะนิดนึงค่ะ
ครับ
แล้วก็สวมเสื้อผ้าอากาศที่สวมเสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ดีนะคะ จะได้อย่างน้อยก็เป็นการช่วยในการที่จะดูดซับความร้อนนะคะ จริงๆแล้วถ้าเกิดถ้าเกิดจะได้ยินกันประจำก็ใส่เสื้อผ้าสีอ่อนนะคะ
อืม
ก็จะดูดความร้อนน้อยกว่าใส่เสื้อผ้าสีเข้ม
ครับ
นะคะ แล้วก็ก็ห่วงใยเรื่องแสงแดดนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็พยายามใส่เสื้อที่ปกป้องนะคะ คุ้มครองผิวหนังของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วการที่คนที่คนจะไม่ค่อยอาจจะอาจจะลืมอะไรอย่างเงี้ย คือเรื่องดวงตาค่ะ เพราะแสงแดดก็จะเป็นอันตรายต่อสายตาได้เหมือนกันค่ะ
ดวงตาเหรอฮะอืม
ก็ถ้าเกิดสามารถทำได้ก็ใส่แว่นกันแดดปกป้องสายตาด้วยนะคะค่ะ
ครับ ครับ
แล้วถ้าเกิดว่ามีที่บ้านหรือว่ามีผู้ใกล้ชิดเป็นผู้ป่วยผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ระวังเป็นพิเศษค่ะ หรือถ้าเกิดมีอาการเจ็บป่วยอย่างเงี้ยก็สามารถโทรแจ้งการแพทย์ฉุกเฉินได้นะเขามีเบอร์อยู่นะคะ
ครับ
ก็เบอร์หนึ่งหกหกเก้าค่ะ
ครับเอ่อโอกาสที่จะต้องไปคุยกับหมอนี่คืออะไรฮะ
อืม
มันผิดปกติไหมอึดอัดหายใจไม่ออกทำนองนี้ไหม
ปกติแล้วก็จะเป็น ก็จะเป็นอาการที่เป็น dehydrate อะค่ะ ก็จะขาดน้ำอะค่ะก็อาจจะเป็นเป็นลมมึนงงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ขาดน้ำอืม ครับ
แล้วก็หัวใจเต้นเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็พยายามพยายามถ้าเกิดจริงๆแล้วเอ่อถ้าเกิดมีอาการเป็นลมเนี่ยปกติคนอยู่ใกล้เคียงก็จะต้องคอยปฐมพยาบาลอยู่แล้วนะคะถ้าเกิดดูแล้วอาการไม่ดีก็ต้องพบแพทย์อะค่ะ
ใช่ใช่ใช่
จริงๆก็มันก็ ในช่วงหน้าร้อนของทุกปีประเทศไทยก็จะมีคนที่มีอ่าได้รับผลกระทบจากอากาศร้อนค่อนข้างที่จะมีบ้างอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ก็คอยสังเกตอาการค่ะ โดยเฉพาะถ้าเกิดไปอยู่ในท่ามกลางอากาศร้อนมากๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องคอยดูนิดนึงอะค่ะ
อืมเอาเป็นว่าเบื้องต้นถ้ารู้สึกว่าร่างกายมันผิดปกติก็ควรจะกินน้ำก่อน
ดื่มน้ำคือจริงๆดื่มน้ำเนี่ยอยากอยากจะให้ดื่มเป็นประจำค่ะจริงๆแล้วควรจะจิบเรื่อยๆอะค่ะ
ดื่มเป็นประจำอืม
ถ้าไม่ลืมนะคะ จริงมีช่วงหนึ่งที่ทางประชาคมโลกเขาก็รณรงค์กันค่ะว่าให้ต้องให้จิบน้ำเขาก็มีแอปพลิเคชันต่างๆว่าเอ้ยทุกกี่นาทีควรจะดื่มน้ำนะวันหนึ่งควรจะดื่มน้ำเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อ
แต่ถ้าเกิดเราจำได้เราเออยังไม่ได้ดื่มน้ำเลยนึกออกก็คอยจิบเรื่อยๆหรือว่าพกน้ำดื่มไว้ใกล้ตัวค่ะ
ครับ
ก็จะดีที่สุดค่ะ
อืมหรือถ้าเกิดนึกอะไรไม่ออกก็เอาเป็นว่ารู้สึกรู้สึกคอแห้งเมื่อไหร่ก็กินแล้วกัน
ค่ะ ก็ดื่มบ่อยนิดนึงค่ะ จริงๆพออากาศร้อนเนี่ยเราก็จะคอแห้งอยู่แล้วนะคะ
ฮะ
แล้วก็ยิ่งเวลาเหงื่อออกอะไรอย่างเงี้ย เราก็เราก็จะสูญเสียน้ำออกไปทางเหงื่อเงี้ยก็ต้องดื่มน้ำทดแทนไปด้วยอะค่ะ
อืม ครับดื่มหรือจิบฮะ
จริงๆก็ ถ้าเกิดสามารถจิบได้เรื่อยๆก็จะดีค่ะแต่ถ้าเกิดนึกออกก็ดื่มใช่ค่ะ
จิบจะดีกว่าใช่ไหมฮะอืม
พยายามจิบเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าเกิดดื่มเร็วเกินไปไอ้วันที่ออกจากอากาศร้อนแล้วเข้ามาดื่มเร็วเกินไปก็อาจจะจุกได้เหมือนกันนะคะ
อ๋อเนี่ยครับผมจะถามพอดีว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหพอเห็นน้ำเย็นปุ๊บมาจากอากาศร้อนๆนี่เต็มที่เลย
อืมบางคนก็จะดื่มแล้วมันก็จะรู้สึกเหมือนจะจุกๆนิดนึงอะค่ะจริงๆแล้วเพราะถ้าเกิดว่าเปลี่ยนแบบโดยเฉพาะถ้าเกิดเปลี่ยนอย่างรวดเร็วอะค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ก็ดื่มน้ำที่อุณหภูมิห้องค่อยๆจิบอะค่ะ ก็จะดีกับร่างกายที่สุดอะค่ะ
อ๋อจิบเป็นนิดนึงก่อนให้ร่างกายให้มันรู้สึกว่าเออได้รับรู้แล้วอะไรทำนองเนี้ยนะฮะแล้วก็ค่อยค่อยดื่มแต่ก็ไม่ควรจะดื่มมากเกินไปอยู่ดีอะสรุปแล้ว
ใช่ค่ะ อืม ก็ถ้าปกติเขาก็แนะนำก็ หนึ่งจุดห้าถึงสาม ลิตรนะคะก็ดื่มเยอะไปก็จริงๆก็จะทำให้ร่างกายมีการต้องต้องต้องขับออกเหมือนกันนะคะก็
ครับครับ ฮะฮะ
จริงๆทุกอย่างนะคะในในชีวิตประจำวันของเราอะค่ะ ถ้าอยู่อย่างสมดุลจะดีที่สุดค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
ปลอดภัยสุด
ปลอดภัยที่สุดค่ะ
อืมครับส่วนคนที่จำเป็นต้องออกไปปฏิบัติการ ในช่วงที่อากาศเป็นแบบนี้โดยเฉพาะที่เราเห็นเห็นกันอยู่นะฮะในกรุงเทพพี่ๆที่เขาต้องไปกวาดถนนบ้างอะไรบ้างเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเขาต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษยังไงบ้างฮะ
จริงๆเท่าที่เห็นที่ผ่านมาพี่ๆที่ออกทำงานกลางแจ้งเนี่ยจะดูแลตัวเองดีอยู่แล้วนะคะเพราะที่
ไม่เห็นหน้าเขาเลยนะฮะ
ห่อมิดมากเลยค่ะตั้งแต่หมวกปีกกว้างเสื้อคลุมทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆพี่ก็ดูแลตัวเองดีอยู่แล้วถ้าเป็นไปได้มีโอกาสก็หลบเข้าร่มบ้าง
ครับ อืม
นะคะแล้วก็พยายามพกน้ำไว้จิบอะค่ะ
ครับครับ
เพราะที่เห็นก็คือห่อกันสมิธขนาดนั้นนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วค่ะ
เขาต้องรู้ตัวแล้วว่าเป็นยังไงขึ้นส่วนพี่น้องชาวนานี่ก็ไม่ต้องห่วงเขาหรอกสบายมาก
ค่ะ โอ้หลังๆก็จะมีรถไถอะไรเรียบร้อยช่วยเหลือกันนะคะแต่ก็อย่างน้อยในทุ่งนาพี่ๆที่ทำงานประจำก็จะรู้ว่าตรงไหนที่สามารถหลบแดดได้แล้วก็มีระยะเวลาที่พักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ ครับครับเขาก็หลบได้ไม่ต้องไปฝืนดีกว่าเอางี้ดีกว่า
ใช่ค่ะพอเรารู้สึกว่าเราจะเหนื่อยหรือว่ามันรู้สึกคอแห้งหรือว่าเหนื่อยมากเกินไปเพราะอากาศร้อนจะทำให้เราเหนื่อยง่ายด้วยนะคะก็พยายาม
ใช่ไหมฮะ อืม ใช่ครับ
save ตัวเองค่ะแล้วก็เอ่อ ยิ่งโดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประจำตัวอืม
ก็ควรจะต้องต้องระวังด้วยอะค่ะ
ครับครับอย่างคนที่ชอบออกกำลังกายในช่วงเย็นเนี่ยก็ก็อาจจะต้องเลื่อนเวลาไปหน่อยไหมฮะหรือยังไงหรือว่าอ่านมาเปลี่ยนช่วงเช้าแทน ถ้าทำได้
อ่าคนที่ออกกำลังกายเนี่ยก็เขาก็จะดูระยะเวลาอากาศอยู่แล้วนะคะส่วนมากก็จะออกไปออกกันช่วงเย็นนะคะเออส่วนมากคนที่ออกกำลังกายก็จะรักสุขภาพกันอยู่แล้ว
ครับ เขาจะยึดเวลาสิฮะไม่ใช่อะไร
ช่วงนี้ก็ ใช่ก็จะดูเวลาในช่วงที่เหมาะสมนะคะแล้วก็อ่าเหมือนเดิมละค่ะจิบน้ำเยอะๆแล้วก็รู้
ครับ
limit ตัวเองค่ะเพราะว่าบางคนถ้าเกิดไม่ได้ออกนั้นไม่ได้ออกกำลังออกกำลังกายนานแล้วหักโหมเนี่ย
ฮะ
ก็จะไม่ดีเหมือนกันค่ะ แล้วก็ต้องระวังเรื่องฝุ่นละอองอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะตรงนี้ยังมีปัญหาเรื่อง
อ๋อครับ อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่
ใช่ใช่แต่ถ้าเกิดพี่ๆอย่างที่เขาเกษียณแล้วเนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนมาออกกำลังกายตอนเช้ามันมันจะมันจะอะไรนะฮะมันสมันน่าจะดีกว่าออกกำลังกายตอนเย็นไหมมันจะไม่ร้อนเท่าไหร่เนี่ยคุณภูวดี
เออถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วอะค่ะจริงๆแล้วคนเราเนี่ยก็ควรจะได้รับแสงแดดอ่อนๆนะคะก็เป็น
ถ้าเป็นถ้าทำได้นะ ครับ
แหล่งกำเนิดของวิตามินดีเนาะ
ครับ
ก็จริงๆถ้าเกิดออกกำลังกายหรือออกมาสูดอากาศในช่วงที่อ่ามีแสงแดดอ่อนๆนะคะก็เป็นเรื่องดีไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงแบบเย็นๆที่อากาศแบบแดดร่มลมตกอะค่ะ
ตอนเช้า ฮะ อ๋อแต่เย็นมันมีปัญหาตรงที่ว่าไอ้พื้นซีเมนต์เนี่ยมันจะรับอากาศร้อนมาตลอดทั้งวันไง <laughs> ไม่ใช่
มันก็มันก็จะสะท้อนขึ้นไปอะค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นไปได้อ่าหลายๆตอนนี้หลายๆพื้นที่เขาก็รณรงค์ให้เป็นพื้นที่สีเขียวอะนะคะถ้าเป็นไปได้ก็ไปพื้นที่สีเขียวเนี่ยก็จะได้ใกล้ชิดธรรมชาติด้วยนะคะแล้วก็ได้ออกกำลังกายในแล้วก็ได้สูดอากาศที่โอเคนิดนึงด้วย
ใช่ใช่ ครับ ฮะ อืมครับแต่ถ้าเป็นพื้นซีเมนต์นี่ก็แล้วแต่พี่แล้วกันถ้าเกิดพี่สะดวกพี่แล้วแต่แต่แต่ถ้าไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดเป็นไรขึ้นมาก็ควรจะเปลี่ยนไปตอนเช้าดีกว่าไหม หรือ
ก็ต้องจริงๆถ้าจริงๆถ้าเป็นไอเดียลจริงๆนะคะถ้าเกิดชีวิตคนเราเลือกได้เนี่ยก็อยากจะตื่นเช้าๆออกมาออกกำลังกายไม่รีบร้อนแล้วก็ไปทำงานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ด้วยข้อจำกัดหลายๆอย่างเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะต้องปรับ
ครับ อ่า
เวลาเพื่อให้สามารถทำกิจกรรมที่ตัวเองต้องการได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะฮะ เอาเอาที่เหมาะสมอะนะครับพูดง่ายๆ
เอาที่เหมาะสมกับตัวเราเพราะบางทียกตัวอย่างตัวเองนี่อยากจะตื่นเช้ามาออกกำลังกายแต่ก็อาจจะทำให้ไปทำงานไม่ทันได้เงี้ยก็บอกออกกำลังกายตอนเย็นแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ตื่นไหมฮะ อ๋อ ครับอ่าแต่แต่ถ้าเกิดตื่นตีสี่ครึ่งอย่างผมนี่สบายมาก
โอ้สบายมากเลยค่ะถ้าตีสี่เขาตื่นเช้านี่ก็จะมีเวลาที่จะได้ใช้เวลาทำธุระส่วนตัว
ครับ ใช่ใช่แต่แต่ผมไม่ได้เริ่มงานตอนแปดโมงเช้าไงผมเริ่มงานตอนสิบโมงเช้ามันมันก็เลยไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะการออกแบบชีวิตมันต้องแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับความเหมาะสมด้วยอืมครับ
เยอะเลย ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่แค่มีมีเรื่องอากาศร้อนที่ต้องกังวลค่ะเพราะว่าอย่างคนที่ใช้ชีวิตในเมืองก็จะมีเรื่องฝุ่นละอองใช่ไหมคะ
ฮะฮะ อ่าอ่าครับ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 
อ่าแล้วก็จะมีโรคต่างๆที่ต้องระวังอะไรอีกแต่ต้องดูแล
เยอะเลยอืม
ค่ะใช่ค่ะ
ครับเอาเป็นว่าลองลองดูแลให้ตัวเองให้เหมาะสมแล้วกันส่วนเรื่องของสภาวะแวดล้อมต่างๆโดยเฉพาะภายในบ้านนี่มีมีคำแนะนำอะไรไหมครับผู้บดีฮะ
จริงๆภายในบ้านอ่าตอนนี้ที่มีการ
บริเวณบ้านบริเวณบ้านขออภัย
บริเวณบ้านนะคะก็ อ่าถ้าเกิดมองในในภาพใหญ่ของโลกเนี่ยเขาก็จะมีการรณรงค์ให้ลดการใช้ ของที่จะต้องอ่าอ่ามีการเผาไหม้หรือว่ามีการสิ้นเปลืองอะนะคะ
ครับ
ก็จะมีการรณรงค์ให้
อืม
go green นะคะ ก็รักสภาพแวดล้อม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการที่โลกร้อนขึ้นมาเรื่อยๆจนกลายเป็นสภาวะโลกเดือดเนี่ยมันเกิดจากการที่ส่วนหนึ่งเลยนะคะ เกิดจากการที่มีแก๊สเรือนกระจกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนหยุดยั้งไม่ได้
ครับ
ซึ่งมันก็จะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถลาที่มีการเผาไหม้มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
ครับ
การบริโภคเนื้อสัตว์ที่ การทำปศุสัตว์นะคะ ก็มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกค่อนข้างเยอะนะคะ การ พวกก๊าซมีเทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดเราสามารถใช้ชีวิตที่จะลดเรื่องเหล่านี้ได้บ้างนะคะมันก็จะ ถือว่าเป็นการช่วยโลกด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ
แล้วก็ การ หลังๆเนี้ยมันก็จะมีการออกแบบเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ออกแบบบ้านเพื่อให้ลดการใช้พลังงานนะคะ
ครับ
ก็เช่นแอร์เนี่ยก็จะมีการที่แบบว่าเปลี่ยนเป็นแอร์ที่มีเบอร์ห้าอะไรเงี้ยประหยัดพลังงานมากกว่า
อืม
นะคะ หรือว่ามีการออกบ้านที่จะสามารถทำให้รับลมได้มากขึ้น
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ อาจจะอาจจะเหมาะสมกับบ้านที่สามารถปรับปรุงหรือบ้านที่มันแบบใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ในส่วนของในส่วนที่มีอยู่แล้วนะคะ
อืม
จริงๆแล้วมันก็คือการปรับสภาพชีวิตของเราอะค่ะ ถ้าเกิดบ้านมีความโปร่งสบายนะคะ
ครับ
แล้วก็อ่าจัดเก็บเรียบร้อยเนี่ย มันก็จะทำให้ช่วยได้นะคะ ในส่วนที่ว่าอืม
ช่วยได้อืม
ช่วยได้ค่ะ อย่างน้อยก็ลดฝุ่นนะคะ ในส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิต แล้วก็ถ้าบ้านมีความโปร่งไม่ไม่มีของอะไรเยอะแยะเนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องความร้อนได้บ้างเหมือนกันค่ะ
ครับ ที่ผมกำลังหลับตานึกภาพตามท่านภูดีว่าเอ่อสมมุติเราไปต่างจังหวัดเนี่ยติดถนนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเราจะไม่ค่อยเห็นตัวบ้านข้างในเท่าไหร่เพราะเขาจะปลูกต้นไม้ไว้ข้างนอก
ใช่ค่ะ
นะซึ่งไอ้ต้นไม้เนี่ยมันทำพอเกิดร่มขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเวลากว่าจะถึงบ้านปุ๊บมันจะทำให้ร่มมันเย็นไปด้วยเวลาลมพัดใช่ไหมฮะอันทำนองนี้เลย
ทำนองนี้แหละค่ะคือการที่มีต้นไม้เนี่ยมันก็อย่างที่ที่ทราบคือที่เราเรียนกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเนาะเวลามีต้นไม้เนี่ยเขาก็จะดูดดูดดูดสารพิษคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปด้วยก็เป็นส่วนที่ช่วย
อืม ใช่ใช่
ในส่วนหนึ่งที่โลกร้อนขึ้นมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากขึ้นก็เพราะว่าอ่า ปริมาณป่าปริมาณบริเวณที่เป็นป่าเนี่ยก็มีการลดลงนะคะถ้าเกิดเรามีบ้านที่มีร่มไม้สังเกตค่ะเวลาเราไปอย่างที่ที่คุณพูดเลยเหมือนกันจริงๆค่ะ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดไปต่างจังหวัดมีต้นไม้เยอะๆเงี้ยออกจากกรุงเทพไปไม่กี่ชั่วโมงก็รู้สึกว่าเย็นกว่าในกรุงเทพแล้ว
ฮะ เย็นเลยอืมยิ่งเข้าไปแหมผูกเปลนอนในสวนนี่ไปกันใหญ่เลยทีนี้
ใช่ <laughs> ก็จะโอ้เป็นความชิลมากๆค่ะ
<laughs> ถ้าถ้าทำได้
ก็บางคนก็จะโชคดีที่สามารถอยู่ได้ค่ะแต่ในกรุงเทพเราก็พยายามหลีกเลี่ยงการที่จะไปอยู่กลางแจ้งบ้างอะไรอย่างเงี้ยพยายามอยู่ในสถานที่มีร่มเงา
ครับ ฮะ เอาเป็นว่าพยายามหาที่ร่มกันแล้วกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับก็น่าจะอยู่ได้แต่ว่าสภาวะอย่างนี้เนี่ยมันจะอยู่อีกนานไหมฮะหรือว่าเอ่อพอเปลี่ยนฤดูเป็นช่วงหน้าฝนปุ๊บอาจจะบรรเทาลงบ้างสำหรับบ้านเราก่อน
ค่ะ อืม ตอนนี้เนื่องจากสภาวะอากาศมีการแปรปรวนเยอะนะคะ ถ้าสังเกตเนี่ยในไม่ใช่แค่ประเทศไทยอะค่ะ หลายๆประเทศเนี่ยฤดูมันจะเริ่มไม่เป็นฤดูแล้วอะค่ะ
ครับ อืม
บางทีหน้าหนาวก็มาเร็วหน้าหนาวมาช้า หรือบางที่ก็มีหิมะตกในที่ที่ในในเวลาที่ยังไม่ควรจะมีอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
มันมันค่อนข้างจะแปรปรวนไปทั่วโลกเลยอะค่ะ
ครับ
ฉะนั้นคิดว่าเราอาจจะต้องปรับตัวตามสถาสถานการณ์นะคะ เช่นถ้าเกิดอากาศร้อนเราก็พยายามหลบร่มเงาแต่อย่างในประเทศไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความแตกต่างทางอุณหภูมิมากเท่ากับทวีปอื่นๆ
อืม
อย่างเช่นทวีปยุโรปที่ร้อนจัดแล้วก็ไปถึงหนาวจัดได้มีหิมะตกหรือร้อนจัดถึง
ฮะ ร้อนจัดเลย
สี่สิบ องศา
กับ
คือบ้านเรา สี่สิบ องศาอาจจะรู้สึกเออเราก็ยังพอไหว แต่ของเขาเนี่ยจาก
ฮะ
ติดลบมา สี่สิบ แต่เขาก็ค่อนข้างจะสูงเหมือนกัน อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยความแปรปรวนของอุณหภูมิเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะมีความโชคดีตรงนี้ค่ะ
ครับ อืม
ในหน้าฝนมันก็จะมันก็จะมีสิ่งที่ต้องระวังในเรื่องอื่นนะคะ เช่นไข้เลือดออก เรื่องยุง เรื่องน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็จะต้องปรับตัวแล้วก็พยายามศึกษาค่ะ
ครับ
ว่าเราจะพยายามใช้ชีวิตให้อยู่อย่างสมดุลที่สุดในความแปรปรวนผันแปรอย่างนี้ได้ยังไงนะคะ
<laughs> เราเราเรายังไม่เจอกับสภาวะโลกที่มันมากกว่าโลกเดือดใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ยังเป็นแค่โลกเดือดค่ะแต่ว่า
ยังเดือดอยู่อืม
ก็ยังต้องต้องคอยดูกันต่อไปค่ะ มันก็จะมีข่าวไปเรื่อยๆ เช่นเกี่ยวกับว่าน้ำแข็งขั้วโลกละลายเร็วมากอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีการ
อ๋อครับครับ
เป็นห่วงค่ะว่าระดับน้ำทะเลจะสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจริงๆมนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถปรับ ปรับเขาเรียกอะไรนะ adapt ตัวเองเข้าสู่กับสภาวะอื่นๆได้ค่อนข้างปรับตัวได้ค่ะ
อ่าปรับตัวได้ ครับ
ซึ่งเดี๋ยวมองอย่างนี้เท่าที่มองไปแล้วเนี่ย ก็มีการเตรียมพร้อมในบางอย่างแล้ว อนาคตเราถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นเนี่ย คิดว่า มนุษย์เราเนี่ยก็สามารถปรับตัวให้สามารถอยู่กับสภาวะต่างๆได้อะค่ะ
อืมครับ
เพราะตอนนี้โลกมันมันมีการมีความแปรปรวนค่อนข้างสูงจริงๆค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างพิจิตอะไรยากค่ะ
อืม โอ้ครับเอาเป็นว่าติดตามดูกันแล้วกันเริ่มต้นเนี่ยดูแลตัวเองก่อนนะฮะถ้าเกิดว่าอันไหนที่มัน
ใช่ค่ะ
ร้อนๆก็ทำร่างกายให้มันอุ่นๆเอ้ยเย็นๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ แล้วก็ดูแลเรื่องอาหารค่ะเพราะว่าถ้าเกิด
อาหารเลยฮะอืม
อากาศร้อนอาหารก็จะบูดบูดอืด
อ๋อ
ง่ายเนาะค่ะแล้วก็พยายามดูว่าเกิดจะทิ้งไว้ในที่ร้อนนานๆเงี้ยอาจจะดูว่าเอ๊ะเรายังทานได้อยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องลองดู
ครับ อืม
แล้วก็ที่สำคัญค่ะจริงๆแล้วถ้าเรารักษาร่างกายให้แข็งแรงค่ะ มันเผชิญกับอะไรเราก็จะสามารถอ่า
ครับ
อดทนแล้วก็ปรับตัวได้ดีกว่าค่ะ
สู้ได้สู้ได้
สู้ได้ค่ะทาน
สู้ได้
ทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะนอนให้เพียงพอดื่มน้ำสะอาดเป็นสิ่งที่แล้วก็ออกกำลังกายบ้างค่ะก็เป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะ
ครับ ฮะ
พยายามจัดหาเวลาถ้าทำได้นะคะ
ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับขอบพระคุณมากครับคุณภูวดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณภูวดีตู้จินดานะครับผู้อำนวยการกองพัฒนาศักยภาพนักวิทยาศาสตร์ห้องปฏิบัติการในฐานะโฆษกกรมวิทยาศาสตร์บริการ
สวัสดีค่ะ
กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับก็เห็นภาพคุณผู้ฟังครับว่าคนที่อยู่ต่างจังหวัดนี่เขาจะทราบดีว่า ถ้าหน้าบ้านหันหน้าไปทางคลองหรือว่าแม่น้ำหรือว่าสระน้ำอะไรกันแล้วแต่เนี่ย แล้วลมมันพัดเข้ามาเนี่ยมันมักจะเย็นนะครับแต่ต้องดูทิศทางลมด้วยนะครับว่าลมเข้ามาทางไหนอะไรยังไงโดยเฉพาะหน้าร้อนลมส่วนมากจะมาจากทาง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 ใต้ ทางใต้ฮะทางใต้หรือว่าทางตะวันตกอะไรทำนองนี้เราต้องดูทิศทางลมด้วยถ้าเกิดว่าปลูกต้นไม้แล้วมันไปอยู่หลังบ้านลมมันไม่พัดเข้ามามันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะฮะลองอันนี้เป็นภูมิปัญญาของคนไทยโบราณกันแล้วกันนะครับ เอาละครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้ที่เราถามคุณผู้ฟังนะครับว่าการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงจากเตาปูนถึงราชบูรณะหรือว่าวงแหวนกาญจนาภิเษกเนี่ยนะครับจะมีอาคารจอดและจรทั้งหมดสี่หลังด้วยกัน คำถามคือทั้งสี่หลังเนี่ยตั้งอยู่ที่สถานีอะไรบ้างนะครับ คำตอบคือที่สถานีบางปะกอกจำนวนสอง สองหลังนะครับแล้วก็ที่สถานีราชบูรณะอีกสองหลังรวมแล้วเป็นสี่หลังด้วยกันนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับ กลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมในรายการเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ